ก็กลับสวัสดีชาวสกาทุกคนด้วยครับอยู่ผมแล้วนะครับ เอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมแล้วก็รีวิวในส่วนของ skin ที่มีชื่อว่า อันนี้นะ Masked Watcher นะครับของ Rook เนาะเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าเรามีบัตรส่วนลดนะครับ เราสามารถใช้บัตรส่วนลด เจ็ดศูนย์หนึ่ง ได้นะ ใช่ นี่นี่ถ้าเปิดตัว
I am the guardian of dreams.
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูถ้าเปิดตัวอัปเดตกิจกรรมอื่นก่อนนี่เป็นในส่วนของพวกกิจกรรม premium pass สุดพิเศษนะครับ ล็อกอินสะสมรับฟรีตั๋วล็อกอินวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด นะนำไปใช้กับตั๋วพรีเมียมได้เพื่อแลกของรางวัลนะครับอ่าเผื่อใครไม่มีในส่วนของไอ้นั่นน่ะลาวิลวีล่าแล้วก็ลูอี้นะก็จัดได้มีชุดแต่งของลูอี้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจเนาะแล้วก็ในส่วนของกล่องโอกาสสอง สี่สิบเก้า คูปองนะครับการตีหนึ่ง skin Extreme ในสี่สิบกล่องนะ อืม ก็ตามนั้น <laughs> ก็เหนื่อยอยู่นะ ก็ ก็แอบแพงอยู่ถ้าสุ่มสี่สิบกล่องจริงอะแบบดวงกุด
Fireworks are fleeting, yet they illuminate the most beautiful moments in our hearts.
เนี่ยเราใช้ บัตรลดเจ็ดร้อยหนึ่ง คูปอง ที่มันบอกเมื่อกี้ ก็ในส่วนของบัตรเราซื้อมาแล้ว รู้สึกว่าผมจะเคยพูดไปแล้วมั้งนี่นี่เจ็ดอ๋อนี่บัตรส่วนลดใช้ได้ถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ ใช่ แต่ skin มันบอกว่าไม่ขายมันขายถึงสามสิบ เนี่ย
I am the guardian of dreams.
งงอยู่ ดูถ้าเปิดตัวกัน
I will traverse ruins in silence to rebuild the sanctuary of protection.
ซื้อเลยครับเดี๋ยวลืมกดใช้บัตรส่วนลดนะ ถ้า <laughs> เออ มันก็คงน่าจะบังคับกดใช้บัตรส่วนลดแหละ ดูทรงแหละ ใช่ จัดไปครับ
Fireworks are fleeting, yet they illuminate the most beautiful moments in our hearts.
อืม เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่า แล้วก็ ดู เอาจัดจัด
Trees of fire and silver flowers.
มันเป็นกาลีกับไอ้นั่นครับเย่ไงมันก็มั่นใจครับ
I didn't sleep well last night. I hope I don't encounter any troublesome creatures.
เดี๋ยวเรามีทารอนก็น่าจะยิงไวทำเวฟสูงก่อน ผมคิดว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนเดินมานะเว้ย
When I was young, during festivals, fireworks would rise everywhere in Peach Blossom Lane.
เวฟกลาง ห้าวเหลือเกินห้าวเหลือเกิน ห้าวเหลือเกินมันเป็นแค่ mage แท้ๆ เป็นแค่ mage แท้ๆมันเตรียมตัวเลย เห็น map ทั้ง map สุดจริงๆ ตามนั้นนะครับ
Your team has destroyed a tower.
A bough blossom utopia,
แต่มันจะมีประโยชน์อ่ะ มันก็ตายด้วยไหมนะ
unchained
An ally has been defeated.
อืมนั่นแหละ เจอกันครับ
Dispel the nightmares!
มันไม่ออกของซับจริงๆอะนะ เพื่อนเล่นยากเว้ย
The bluebird represents the passage of thousands of generations
มีของ
ช่วยด้วย
in the human world.
แล้วมันเป็นไฮยาเตะอะ ไม่รู้ดิ ฟิกเกอร์นะ โอ้โห เอมิลี่เล่นยากอะเนี่ยผมต้อง
Your team has destroyed a tower.
As it
ถอย ฉันจะไปเลนมังกร
An enemy has been defeated.
time for its formal resurgence.
ฉันจะไปเลนมังกร
Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
สวัสดีครับหล่อ
The vast sky breaks open.
Ultimate.
ระวัง Dark Slayer ให้ทีช่วยช่วยด้วย
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
And silver flowers.
ได้เลย
ได้เลย ไม่เป็นไรครับมีปัญหา เรา
ช่วยด้วย
เล่นได้อยู่
Dispel the nightmare.
โอ้โห เล่นยาก
An ally has been defeated.
The mist disperses. Dispel the nightmare. Shine a thousand lights. Trees of fire and silver flowers.
เราเหลือป้อมเดียวครับ เขาเหลือสองบาแลกนะ เขาก็ยังมีโอกาสได้เล่นเยอะกว่าเรานะครับ เพราะว่า ตัวละครฝั่งตรงข้ามมันยืดหยุ่นกว่านะ
Let's go together!
ผมไม่ได้รู้สึกว่าไฮยาเตะมันจะเก่งอะไรเลยอะ
The mist disperses.
แค่นั้นเอง ใน meta นี้นะ มันจะเอามาเคาน์เตอร์พวกแท้งกับ fighter ที่แบบเดินช้าๆครับ แล้วส่วนใหญ่ fighter มันก็เดินไม่ค่อยช้าหรอกจริงๆ
Flame clearly set.
flicker
Dispel the nightmare. The mist disperses.
สุดๆจริงๆ แม่งกดหมด ทุก skill หนีผม
The vast sky breaks open.
เนี่ย
A world without dreams is like mountains and rivers without valleys and gorges, lacking so much joy.
สวย
Trees of fire and silver flowers.
ผมรำคาญกาลีด้วยบางครั้งครับ ว่าแม่งน่ารำคาญ สวย เอมิลี่
An enemy has been defeated.
ตีบ้านนะ ไม่สนละ
Breaks open!
Your team has destroyed a tower.
เวอร์เกิน
Nightmares!
An ally has been defeated.
ทำแล้ว
An ally has been defeated.
ตาย
ถอย
มันห้าวมากเลยอะดูดิ ทุกคนดูมันดิ อืม ห้าวห้าว อะไร อะไร
I didn't sleep well last night.
ลองตัวไว้ดี
I hope I don't encounter any troublesome creatures.
ผมมาแล้ว อะไรล่ะจ๊ะรอ
Brothers, unite in heart!
ถ้าผมถึงตัว คุณก็ตายแค่นั้นแหละ
The vast sky breaks open!
เกมนี้เล่นนานจัง <laughs> ตึง
I will, because I must! The mist disperses. Dispel the nightmares! Trees of fire and silver flowers! The mist disperses.
อะไร อะไร จริงๆเราออก เออโอนิอาร์มก็ได้นะครับ
The blue
ตอนตอนนี้เราตี
represents the passage of thousands of generations in the human world.
ไวมากแล้ว แต่จะเอาซับเพนก็เอานั่นแหละ โอนิอาร์ม ครบสูตร
Trees of fire and silver flowers.
Ensu the Flower สวย เอมิลี่
An enemy has been defeated.
เนี่ยถ้าเราขาดเอมิลี่กับทูเลนไปคือจบแล้วครับ
World without dreams
สวยๆ
is like mountains and rivers without valleys and gorges, lacking so much joy.
น่ารำคาญ
Flame clearly set.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Trees of fire and silver flowers.
ถอย
นี่ขนาดไม่มีกาลีเนี่ย รวมดิ
รวมตัว
ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
Dark Slayer ยังถอย
The mist disperses.
เยอะ
When I was young, during festivals,
ระวังพุ่มไม้ด้วย
fireworks would rise everywhere in Peach Blossom Lane.
ผมต้องออก The Beat มาตี ทันปะวะ
โจมตี Dark Slayer
Trees of fire and silver flowers.
เร็วๆ
รวมตัว
โอ้โห
And every person could be an awakening.
เดี๋ยวแพ้ โอ้โห เนี่ย
The mist disperses.
สวยอยู่
Like a thousand lights.
An ally has been defeated.
Brothers, let's go together!
เราต้องมีเลสนะครับ ไม่งั้นเล่นไม่ได้ เดี๋ยวผมออกทอยเผื่อไว้ก่อน
I will, because I must!
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
An enemy has been
สวย
Trees of fire and silver flowers.
defeated.
The vast sky breaks open. Ah! Of course it will work! Dispel the nightmare!
Photon burst! กำลังไป
คือฝั่งตรง ข้ามมันเคลียร์
The vast sky breaks open!
wave ไวครับ
In times of danger,
เขาออกกลางนะออกกลางสามตัวเห็น ไหม
call my name.
แล้วเวลาเราเล่นเราต้องดู minimap นะครับ
The mist disperses.
มันจะเล่นง่ายโคตรหงุดหงิดหงุดหงิดมากเลยอะไรหือ
Dispel the nightmare.
หือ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 อันติแล้วอันติแล้ว
An ally has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
สุดๆจริงๆ
super creep จะถูก
Your team
โซม
ปล่อยมายังเลนกลาง
has destroyed a tower.
The transmission of heritage among humans has its ups.
frame rate ร่วงแล้วแบบ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Now, it is time for its formal resurgence.
มันไอ้ นี่ช้า ครับ เปลี่ยนของ ช้ามากๆ แต่ skin สวยนะ ส่วนตัวมองว่างั้น ระวังเด้อเพื่อน มันเห็นนั่นแหละ เอ๊ะ มันเห็นเหรอ
The Guardians of Dreams have been passed down for a thousand years, reflecting both dreams and reality.
เราได้ไปกี่ตัวแล้วครับ สามตัวแล้ว
I will, because I must! Trees of fire and silver flowers.
หนึ่ง ที
Dark Slayer ยังไม่เกิด
The mist disperses.
ตึงตึงตานี้
Dispel the nightmare.
ดูท่า warp ไหมท่า warp
A bow to the Peach Blossom Utopia.
สวยมาก
The mist disperses. The vast sky breaks open.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อืม
Disperses.
ถอย
ป่าลุงน่ะซะด้วย ได้ไหมนะ
A world without dreams
เอมิลี่สวยครับ
is like mountains and rivers without
คัด creep เนาะ ถ้าเพื่อนเรา
An
valleys and gorges.
เอาคนเราก็คัด
enemy has been defeated.
creep ครับ
So much
วิธีที่ง่ายที่สุดเนาะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
The vast sky breaks open.
อืม มันออกมากด skill ใส่ผมเลยเว้ยทุกคนสุดๆจริงๆ
ระวังดาวช่วยช่วยด้วย
อือหือ รวมได้ไหมอะ
รวมตัว
I hope I don't encounter any troublesome creatures. Dispel the nightmare!
Dark ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ที่รู้ๆ Dark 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 ไป
Thousand lights. The mist disperses.
กำลังไป
ทำ wave ทุก wave ครับทำ wave ทุก wave เลย สามเลนเล่นง่าย
The vast sky breaks open. The bluebird descends with a soul,
เล่นง่ายๆนะ
guiding us to see the heir of the legacy. Dispel the nightmares!
ยูสุพยายามโป๊เหมือนครับเขาเริ่มมีประโยชน์แล้วนะแต่เขากำลังจะตายหรือเปล่า
My infinite journey. Call my name.
ทำ wave ครับ แวนการ์ดมาแล้ว จุกได้อยู่
An ally has been defeated.
วาร์ปทันไหมนะ วาร์ปไม่ทัน ก็ จบเกมไปที่สวยงามครับสำหรับตอนนี้แต่ support เราไม่ออกของ sup อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่เรายังมีเอมิลี่กับทูเลนอยู่ครับ เอ่อ ไฮเตะ late game อาจจะยืนไม่ค่อยได้ครับฝั่งของข้ามมันแรงเกินก็ต้องเข้าใจเขานะ อืมเดี๋ยวผมจะตัดช่วงหลังมาลงแล้วกันช่วงต้นเกมมันไม่ค่อยมีอะไรเนาะ จะได้ประหยัดเวลาคนอื่นดูด้วย เอบิที่ได้แก่เอมิลี่นะครับเขาเล่นดีมากนะเขาพยายามโซนแบบดีมากๆ ใช่ ครับครับประมาณนี้กันนะสำหรับการเล่นนะเราได้ไปประมาณ เก้าจุดหนึ่ง ส่วนเอมิลี่ได้เป็น เก้าจุดห้า นะ item ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะสลับ ช่องเนี้ยเป็น amulet เป็นทอยเป็นเดมิเชอร์นะครับ จริงๆตายเกิดใช้ไปแล้วสองรอบ ก็เลยไม่ต้องสลับ
Fireworks are fleeting, yet they illuminate the most beautiful moments in our hearts.
ก็เป็นยังไงบ้างในส่วน skin ที่มีว่า Masked Watcher นะครับ ส่วนตัวมองว่าเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งที่เอามาเคาน์เตอร์ตัวละครที่เดินช้าๆ แล้วก็ มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ burst damage แรงมากนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ยิงระยะประชิดนะ อ่า เป็นตัวเคลียร์ wave ช้าไม่มากปานกลาง ผมยังให้ Rook ยังอยู่ในระดับปานกลาง แต่ late game ก็ก็เคลียร์ wave ช้านะ นี่รูป splash art ของนางนะ ก็ประมาณนี้กันนะครับ ก็แล้วเจอกันเจเน่ปัตตาเน่ เดี๋ยวไปรูป splash art ของนางนะ ไป